สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.เพ็ญนภาชูพงศ์ค่ะ
ครับผมนพพรบุญรงค์ครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยนอกมุ้งเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 22 น.จนถึง 22:30 น.แล้วเรามาเจอกันแบบนี้นะคะ ปัญหานี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ ไม่ค่อยได้ยินโดยเฉพาะคุณผู้ชายหลายท่านนะคะ แต่คืนนี้ฟังดีๆนะ ไม่แน่ว่า วันนี้คืนนี้หรือ คืนไหน อาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชายก็ได้นะคะ ผู้ชายมีเซ็กส์ แล้วไม่ถึงจุดสุดยอดเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากสาเหตุอะไรคะดร.นพพร
ครับ เรื่องของการมีเซ็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันหนึ่งที่ ใครก็ให้คำจำกัดความไว้หรือว่าให้ความหมายไว้ว่า
อืม
ถ้ามีแล้วมันจะต้องถึงจุดหมายใช่ไหมถึงจุดสุดยอด
เอออือฮะ
แต่อันที่จริงแล้วอาจจะไม่จำเป็นเสมอไปนะแต่ว่าเหตุเราจะบอกเหตุอะไรที่ไม่ค่อยถึงจุดสุดยอดแล้วกันนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณผู้ชาย นะฮะ
อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่า มันมีงานสำรวจนะว่า ไอ้เหตุที่ผู้ชายไม่สามารถไปถึงดวงดาวหรือไม่ถึงจุดสุดยอดได้นั้นนะครับบอกว่า
อืม
คือไปสำรวจผู้ชายผู้ชายบอกว่า มันน่าจะเกิดจากผู้หญิง มันน่าจะเกิดจากผู้ชาย
เออนั่นน่ะสิ เออ
แบ่งอย่างนี้ครับเขาบอกว่า ผู้ชายอยู่ประมาณสัก50 สัก 53% หรือ 153ก็บอกว่า
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
น่าจะเกิดมาจากสาเหตุจากเจ้าตัว นะครับ จากเจ้าตัวก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับไม่แข็งแรงพอ
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นพวกไปดื่มสุรามาอะไรมานะฮะตัวนี้
เอาดื่มสุรามันน่าจะมีอารมณ์นะ
ใช่ครับ ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากๆครับมันก็เลยไปกด
อ่ะฮะ
สมอง
ค่ะ
ประสาทส่วนกลางเพราะฉะนั้นจะให้รับความรู้สึกมันช้า
ค่ะ
ใช่ไหมมันชินชาประมาณนี้นะครับ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
อีกอันหนึ่งก็ ที่เขาโทษผู้หญิงนะก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ย น่าจะมีสาเหตุมากกว่า จากเจ้าตัวของผู้ชาย
อืม ค่ะ
นะฮะผู้หญิงก็บอกใจจากผู้หญิงก็หนึ่งผู้หญิงไม่ให้ความร่วมมือ
อ่าฮะ
นะครับสอง ผู้หญิง
ไม่เดี๋ยวก่อนไอ้ไม่ให้ความร่วมมือคืออะไร
ครับไม่ให้ความร่วมมือก็เรียกว่าแน่นอนเฉยๆ
อยู่นอนเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อโอเค
แบบไร้อารมณ์นะครับก็บอกแหมนอนเหมือนต้นไม้
เออเออเออ เออ
นะครับเหมือนกับผู้หญิงที่
เออ
ตายแล้วอยู่บนเตียงพูดอย่างนี้เลยนะบางคนนะครับขอโทษ
เออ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 
ท่านผู้ชมด้วยนะครับอันนี้คือเป็นคำพูดของงานวิจัยที่เขา
เออเออไม่เป็นไร
ก็บอกมานะครับว่า
อ่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น สองอย่างเนี้ยนะครับที่ว่าสาเหตุจากผู้หญิงให้แม่ความร่วมมืออันที่สองก็คือ
อ่า
ผู้หญิงไม่เซ็กซี่พอคือสิ่งเร้าไม่พอนั่นเอง
ยังไง
นะครับสิ่งเร้าไม่พอก็คือว่า
อืม
อาจจะมีอะไรที่ไปสะดุด รักในกลางคันโดยเฉพาะการปฏิกิริยาตอบสนองของผู้หญิงบางทีอาจจะ
อย่างเช่น
ไปตำหนิติเตียน นะครับ
โอ้ณเวลานั้นยังมีตำหนิติเตียนเหรอ
ใช่ครับนะ
อืม
แล้วก็อาจจะไม่ให้กำลังใจ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเหมือนกับบางเจอไปเจอที่ผู้หญิงที่ไม่มีอารมณ์ไร้อารมณ์ก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังทำลายอารมณ์อีกก็คือ
ไอ้กำลังใจเนี่ยนะมีคนสงสัยมากเลยไอ้กำลังใจที่ดร.นพพรพูดเนี่ยแต่บางครั้งมันพูดไม่ได้ออกอากาศนอกรอบแล้วกันโทรหาดร.ก้อยแล้วกันนะไอ้ที่เขาถาม
ครับ ครับ <laughs> อันนี้ใช่เลยครับสำคัญมากนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ที่ไม่กระตุ้นเขาเรียกว่า
อืม
ไม่เซ็กซี่ นะครับความเซ็กซี่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม ไม่จำเป็นต้องรูปร่างดีแต่เซ็กซี่ได้ในฉบับของคุณ
เซ็กซี่ ใช่ครับ ถูกต้องครับก็ผู้หญิงไฟฟ้าแรงสูงนะครับที่ผมเคยเขียนหนังสือเนี่ยตอนเราไปดูปมหลังของผู้หญิงไฟฟ้าแรงสูงนั้นนะครับ
อ่า อืม ค่ะ ผู้หญิงไฟฟ้าแรงสูงโอ้ที่บ้านติดไฟสามเฟสเลย
ผู้หญิงไฟฟ้าแรงสูง ใช่ไหมฮะ
เออ
คือมันอยู่ที่การทำให้เกิดความเซ็กซี่ขึ้นมาได้
อื
นะฮะไม่ว่าจะเป็น
ม
ความเซ็กซี่ของผู้หญิงเนี่ยมีตั้งแต่
ค่ะ สายตา
ร่างกายคือในร่างกายเนี่ยครับ
อืม
กิริยาท่าทางอย่างที่ดร.บอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
แม้แต่เรื่องของ คำพูดนะการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ก็จะเป็น สร้างความดึงดูดทางเพศ
มันเป็นองค์ประกอบทั้งหมดใช่ไหม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ให้กับผู้ชายนั่นเอง
เออ
นะครับสิ่งเหล่านี้ครับสามารถที่จะเรียนรู้
ค่ะ
ปรับปรุงได้ นะก็เรียกว่าไอ้เรื่องอารมณ์ทางเพศหรือว่าเรื่องเพศนี่มันต้องรู้เขารู้เรา
ทีนี้
ฮะ
มันเกี่ยวไหม
ครับ
ถ้าผู้ชายเนี่ยเวลาที่ปฏิบัติกิจนานๆเข้าอ่ะ
ครับ
มันเหนื่อยมันเลยทำให้ไม่ถึงจุดสุดยอดมีส่วนเป็นไปได้ไหม
ก็ใช่นะครับมันก็เรียกสิ่งเร้าไม่พอ
อ๋อเหรอ
นะครับก็รู้เลยครับว่าอารมณ์ทางเพศ
อืมอือฮึ
คำว่าอารมณ์ก็ต้องมีอารมณ์ทางเพศที่พีคคือมีอารมณ์ทางเพศที่เพียงพอ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้เวลาที่ผู้ชายเคยได้ยินผู้หญิงบอกว่าเวลาที่เขาไม่ถึงจุดสุดยอดนะ
ฮะ ครับ
บางคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ผู้ชายบางคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเวลาที่เขาไม่ถึงจุดสุดยอดแล้วเขาเป็นไงอะ
ก็ถ้าไม่ถึงจุดใช่ไหมครับ
เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ก็อย่างนี้ครับถ้าเกิดคนที่
ถ้ามีความต้องการมันปวดลูกอัณฑะแต่ถ้าไม่ถึงจุดสุดยอดมันเป็นยังไง
คือมีความต้องการแต่ว่าถ้าไม่ถึงจุดใช่ไหมครับก็เท่ากับว่ามันเลือดมันไปคั่งอยู่ในบริเวณหุ้งเชิงกรานนานๆใช่ไหมครับก็เกิดแรงดันทำให้ปวดลูกอัณฑะ
เออค่ะ อืม ค่ะอ๋อปวดเหมือนกันเหรอ
ใช่ไหมครับ ปวดลูกอัณฑะ
เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าไอ้คำว่าไม่ถึงจุดนี่นะครับก็คือว่าผู้ชายหลายคนก็บอกว่าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้คู่รักคู่ใคร่ของเราเนี่ยมีความสุขมีความพึงพอใจก็พอแล้วนะฮะแต่บางคนนี่แหมไปยึดติดกับเรื่องคำว่าถึงจุดสุดยอดมันต้องมีการไอออกัสซัมต้องให้มีการหลั่ง
อืม ค่ะ อืม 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 อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับถ้าเราไปศึกษาดีๆนะครับไอการหลั่งเนี่ยครับเขาบอกว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นพลังชีวิตนะที่ไอ้น้ำอสุจิผู้ชายเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
โดยเฉพาะไอ้ทางลัทธิใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของเต๋านี่ก็บอกว่า หลั่งแต่ละครั้งนี่นะฮะแหมมันเสียพลังงานมหาศาลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผม
อืม อือฮะอืม
บอก คุณผู้ชายว่าไอ้เรื่องการหลั่งนั้นไม่สำคัญเท่ากับให้ทำให้กับผู้หญิงนั้น
ค่ะ อืม
มีความสุขมีความพึงพอใจ
ทีนี้
ครับ
ทีนี้เคยได้ยินมาอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันว่าเวลาผู้ชายมีเซ็กเนี่ย แล้วเวลาแบบเหมือนกำลังจะเสร็จแต่เบรกเอาไว้เนี่ย
ครับ
มันมีส่วนทำให้ไม่ถึงจุดสุดยอดไหม
อันนี้ก็เป็น
เบรกไว้อะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอั้นเหรออั้นเหรอ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
โดยเฉพาะผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องหลั่งเร็ว นะครับที่เขาเรียกว่าทำ
อ๋อ
stop start อ่ะใช่ไหมครับถือว่าสวิตเทคนิคอะไรก็ทำเป็นเทคนิคที่แก้ปัญหาเรื่องของผู้ชายมีการหลั่งเร็ว
เออเออเออ อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมอันนี้ก็เช่นเดียวกันบางคนที่ว่าพอไปถึงใกล้ๆจะถึงจุดระเบิดแล้วเนี่ยครับเขาก็เลยเบรกไว้นะครับพอเบรกไว้ปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้มันกับเรานี่ควบคุมได้แล้วนะ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับในครั้งต่อๆไปมันก็เหมือนกับเราสามารถควบคุมได้
ค่ะ สั้นๆเวลาหมดละคนที่เผชิญปัญหาแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ควรจะต้องทำยังไง
ทำอย่างไรนะ
สั้นๆนะหมดเวลา
ถ้าเกิดว่ามันยังมีความคงความแข็งแรงอยู่ได้นะครับ
ค่ะ
ไอ้ถึงจุดสุดยอดนั้นมันไม่ได้ยาก
ค่ะ
แต่ต้องอย่างนี้นะครับต้องดูขึ้นกับอายุด้วยนะครับเพราะว่าคนอายุมากๆเนี่ยที่ไม่ค่อยถึงจุดอารมณ์ไม่ถึงจุดยอดเพราะไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่ค่อยมีอารมณ์ได้หนึ่งอาจจะเกิดจากฮอร์โมนบกพร่อง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญและก็สิ่งเร้าที่ไม่ดีพอประมาณนี้นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะฟังกันไปหมดแล้วเข้าใจง่ายๆนะที่ดร.นพพรพูดไม่ใช่เรื่องยากมันแก้ปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างโทรศัพท์หาดร.ก้อยที่สำคัญคืออย่าอายอย่ากังวลด้วยความจริงใจด้วยความปรารถนาดี 0972088333 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราดาวเหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่ต้องการเพิ่มความมั่นใจทำให้ความสุขยาวนานขึ้นมีผลโดยตรงต่อระบบฮอร์โมนเพศชายและระบบไหลเวียนโลหิตนะคะผลิตภัณฑ์ NP10 เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ทำให้ดูอ่อนเยาว์ปรับสภาพฮอร์โมนเพศหญิงให้สมดุลเพิ่มระบบไหลเวียนโลหิตทำให้ภาวะช่องคลอดแห้งนั้น ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เรื่องของ ตกขาวเชื้อรารวมไปถึงอาการคันในร่มผ้าและทำให้หน้าอกกระชับทำให้ช่องคลอดกระชับนะคะสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ที่ 0972088333 0970288333 และ 0970788333 ได้เดี๋ยวนี้พร้อมส่งฟรีทางไปรษณีย์ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุยนอกมุ้งนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราดาวเหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่ต้องการความมั่นใจเพิ่มความสุขให้ยาวนานขึ้นมีผลโดยตรงต่อฮอร์โมนเพศชายทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นผลิตภัณฑ์ NP10 เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการให้ดูอ่อนเยาว์ผิวพรรณเปล่งปลั่งปรับสภาพฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตช่วยในเรื่องของภาวะช่องคลอดแห้งให้มีน้ำหล่อลื่นนะคะเรื่องตกขาวเชื้อราและอาการคันในร่มผ้ารวมไปถึงทำให้หน้าอกหน้าใจนั้นมีความกระชับและช่องคลอดกระชับด้วยสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ที่ 097-028-8333 097-028-8333 และ 097-078-8333 ได้เดี๋ยวนี้พร้อมส่งฟรีทางไปรษณีย์ค่ะท่านผู้ชมคะคุณผู้ชายที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเวลามีเซ็กแล้วมันไม่ถึงจุดสุดยอดไม่ต้องกังวลโทรศัพท์หาดร.ก้อยได้อายุไม่ได้เป็นอุปสรรค อายุเป็นเพียงตัวเลขความรู้สึก อารมณ์ความปรารถนาและความสุขด้วยหัวใจของท่านนั่นเป็นความสำคัญนะคะ 097-208-8333 097-208-8333 เป็นเบอร์ส่วนตัวของดร.ก้อยนะคะเปิดตั้งแต่หลังจากที่จบรายการจนถึง เที่ยงคืนนะคะจนถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ที่ช่วงเวลาประมาณสักประมาณ 6:30 6:30 เช้านะเปิดโทรศัพท์กันแล้วนะคะคุณผู้ชายที่มีอาการอย่างว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยลดลงไปเมื่อฮอร์โมนเพศชายลดลงไปทำให้องคชาตของเราและระบบไหลเวียนของโลหิตมันไม่ดี เวลาที่เรามีความรู้สึกว่ามีความต้องการทางเพศนั้นมันผงาดขึ้นมันแข็งตัวขึ้นแต่ในช่วงระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เวลาที่สอดใส่เข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงแล้วเนี่ยมันอ่อนตัวลงกระทันหัน หลังจากการอ่อนตัวแล้วมันไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นอีกณเวลานั้น ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ให้ท่านพึงระลึกเสมอว่าเข้าสู่การหย่อนสมรรถภาพทางเพศแต่เพียงระดับไหนเท่านั้นเอง 1 2 และ 3 ระดับ 3 คือระดับที่สูงสุด ถ้าระดับ 3 ที่สูงสุดที่กำลังเป็นอยู่นะไม่ต้องกังวลใจมีความรู้สึกว่าองคชาตมันไม่ขยับเขยื้อนมันไม่แข็งตอนเช้าไม่ลุกปลุกไม่ตื่นตอนปัสสาวะมันก็ไม่ตึงมันไม่มีอะไรเลยบางคน10 ปี 5 ปี 3 ปีคนอายุเท่าไหร่มีโรคประจำตัวอะไรสามารถทานได้เพราะนี่คืออาหารเสริมไม่ใช่ยาเฉพาะกิจย้ำเลยนี่คืออาหารเสริมเพื่อฟื้นฟูดูแลอย่างถาวรนะคะไม่ใช่แค่ชั่วโมง2ชั่วโมงคืออย่างถาวรดูแลให้สุขภาพเพศของท่านนั้นมีความสุขมากขึ้น บางท่านนั้นนะ กินเข้าไป แคปซูลเดียวก็ได้ผลละ บางท่าน 3-4 แคปซูลหรืออย่างสูงสุดเลยนะคะประสบการณ์ที่คนโทรศัพท์เข้ามาบอกเนี่ยประมาณ 8-9 แคปซูลได้ผลท่านไม่หย่อนสมรรถภาพทางเพศมาเป็นเวลาเป็นปีๆอ่ะ แล้วจะให้กินวัน2วันได้ผลเนี่ย มันไม่ใช่ยาเทวมันไม่ใช่อาหารเสริมเทวดา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับร่างกายอ้อเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกนะคะ นำองคชาตของท่านแช่น้ำอุ่นเกือบร้อนทุกวันในขันพลาสติกนะคะนำนิ้วเนี่ยจุ่มลงไปเอาที่ท่านทนได้ไม่ต้องลวกถึงสุกนะเอาเฉพาะองคชาตอัณฑะไม่ต้องนะเอาเฉพาะองคชาตแช่ลงไปขณะเดียวกับที่รับประทานอาหารเสริมตราดาวมันจะช่วยฟื้นฟูดูแลอย่างถาวรแล้วก็เร็วมากบางท่านบอกว่าผมแช่ตั้งแต่อาหารเสริมของดร.ก้อยยังไม่มาเลยอันนั้นก็เป็นการดีเหมือนกันนะทำให้ระบบไหลเวียนของโลหิตมันดีขึ้นสำหรับคนนกเขาไม่ขันโทรศัพท์กันเข้ามาเลย 097-208-8333 อย่าปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานไปนะคะอีกอันนึงนี่คือการฟื้นฟูจากภายในการฟื้นฟูจากภายนอกในเรื่องของกระบอกสุญญากาศค่ะ ให้นำตัวปั๊มสีเขียวด้านที่ไม่มีโลหะนะสวมไปอย่างนี้ค่ะที่แกนตั้งนะสวมไปที่นี่พอสวมไปเสร็จได้อย่างนี้ปุ๊บ นำกรวยยางนะคะเราจะมีกรวยยางให้ด้วยนะกรวยยางเนี่ยเอาใส่ไปทางด้านกระปากกระบอกที่กว้างนะ หลังจากนั้นก็นำส่วนที่แคบดันเข้าไป เมื่อดันเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่องคชาตเข้าไปนะคะเมื่อใส่องคชาตเข้าไปเนี่ยใส่ตอนที่มันกำลังสงบนิ่งนะเราปั๊มเลยปั๊มไปเลย1 2 3 4ปั๊มจนมันแข็งขึ้นมา เมื่อมันแข็งตัวขึ้นมาปล่อยค้างไว้อย่างนั้น10 นาทีเมื่อปล่อยค้างไว้10 นาทีปุ๊บให้กดวาล์วตัวนี้ นะคะกดวาล์วตัวนี้ไอตอนที่เอาลงไปเนี่ยนะให้กดลงไปให้สนิทอย่าให้อากาศเข้าไปนะคะอย่าให้อากาศเข้าไปเวลาที่กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะบริเวณระหว่างตรงหัวหน่าวกับตรงอัณฑะเนี่ยมันจะทำให้มีความยืดหยุ่นเกิดขึ้นอย่าให้อากาศเข้าไปเด็ดขาดนะทำอย่างนี้ครั้งละ10 นาทีค้างไว้นะ10 นาทีเล่น3เซตก็30 นาทีช่วงไหนเวลาไหนก็ได้เอาที่เราสะดวกนะคะหรือถ้าไม่เข้าใจก็โทรศัพท์หาดร.ก้อยได้เมื่อรับสินค้าแล้วไม่ต้องอายนะทำได้เลยไม่ต้องอายนะคะเอาเดี๋ยวเอานี้ออกซะทีนี้ ในเมื่อเราใช้การฟื้นฟูจากทั้งภายในและภายนอกส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของตัวครีมตัวนี้มีส่วนผสมของกวาวเครือแดงแล้วส่วนผสมของโสมมันจะช่วยซึมซับเข้าไปในเนื้อเยื่อบริเวณโคนขององคชาตและลดการเสียดสีได้เป็นอย่างดีนะคะอันนี้ดีมากนะตัวนี้เซตนี้ 6,950 บาทสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหานกเขาไม่ขันนะคะ บางคนที่มีอาการเป็นมานานแล้วซื้อได้มีกำลังทรัพย์ซื้อได้ซื้อไปเลยเพื่อดูแลมันใช้ได้นานมันใช้ได้นานเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้เนี่ย มันทำให้เรานั้นมีสุขภาพเพศที่ดีขึ้นและกรณีที่ของคนที่ไม่มีน้ำอสุจินะกรณีของคนที่ไม่มีน้ำอสุจิตัวนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่มได้ภายใน2 สัปดาห์นะคะส่วนคุณ ผู้หญิงอ่ะอีกอันนึงคนที่หลั่งเร็วต้องใช้ห่วงรัดนะตัวห่วงรัดตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีมากทำให้กล้ามเนื้อคนแข็งแรงนะคะและใช้คู่กันระหว่างคนที่มีอาการหลั่งเร็วนะจะใช้คู่กันตรงนี้ดีมากเลยและคุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่อง ช่องคลอดแห้งไม่มีน้ำหล่อลื่นตัวนี้ก็จะช่วยได้เวลาที่ท่านมีความสุขกับสามีโดยลำพังนะคะนั่นก็คือเรื่องของ การดูแลฟื้นฟูจากทั้งภายในและภายนอกนะคะสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราดาวเหมาะสำหรับคุณผู้ชายได้นะคะแล้วก็เพิ่มความสุขให้ยาวนานขึ้นโดยเฉพาะคุณผู้ชายที่ฮอร์โมนเพศนั้นลดลงฮอร์โมนเพศชายลดลง ในปีละ 1% นะและทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นผลิตภัณฑ์ NP10 สำหรับคุณผู้หญิงนะคะสั่งซื้อได้ที่ 097-028-8333 097-208-8333 097-078-8333 ได้เดี๋ยวนี้ส่งฟรีทางไปรษณีย์นะคะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคุยนอกมุ้งนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราดาวเหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่ต้องการเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความสุขให้ยาวนานขึ้นมีผลโดยตรงในการเพิ่มฮอร์โมนเพศชายและทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นผลิตภัณฑ์ NP10 เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการให้ดูอ่อนเยาว์ผิวพรรณเปล่งปลั่งปรับสภาพฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มระบบการไหลเวียนโลหิตช่วยในเรื่องของภาวะช่องคลอดแห้งให้มีน้ำหล่อลื่นช่วยเรื่องตกขาวเชื้อราและอาการคันในร่มผ้าทั้งยังช่วยให้ หน้าอกหน้าใจมีความกระชับรวมไปถึงช่องคลอดด้วยนะคะสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ที่ 097-028-8333 097-208-8333 097-078-8333 ได้เดี๋ยวนี้ส่งฟรีทางไปรษณีย์นะคะคุณผู้ชายคะ ความสุขของเราที่เกิดขึ้น ถ้าเราซื้อผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะอะไรสักอย่างสัพเพเหระที่เราซื้อได้โดยที่ไม่มีประโยชน์ อะไรที่มันทำให้เรามีความสุข ซื้อเถอะค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองเถอะค่ะ คนที่อายุสูงสุดที่โทรหาดร.ก้อยนะ90 ปี บางคนโทรบอกว่าโอ๊ยผมอายุมากแล้ว50 กว่าปีอายุเป็นเพียงตัวเลข ใจคุณน่ะสำคัญแค่ไหน เราจะไม่ท้ออย่าถอดใจอย่าหมดกำลังเดินไปด้วยกันแล้วบอกว่าดร.ก้อย ผมต้องการฟื้นฟูดูแลอย่างถาวรจริงๆให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันยังไม่เคยมีใครโทรศัพท์มาบอกดร.ก้อยเลยนะว่า ไม่แข็งตัว มีแต่คนที่กินอาหารเสริมตราดาวแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้นะคะในบางกรณีในบางคนนะที่เขาซื้อทั้งหมดทั้งเซตเนี่ย แข็งตัวต่อเนื่องทุกคน แต่ต้องดูแลอย่างถาวร อย่ากระหยิ่มยิ้มย่องว่าอ๋อมันเริ่มแข็งละหยุดได้ละ ฮอร์โมนเพศมันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนน้ำที่อยู่ในแก้วนะคะ เมื่อเราดื่มไปแล้วน้ำมันลดลงไหมน้ำมันลดลงเรื่อยๆ เราก็จะต้องเติมน้ำเมื่อเราหิวกระหาย ฉันใดฉันนั้นการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็เช่นเดียวกัน มันก็เป็นการเพิ่มฮอร์โมนเพศชายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยข้อคิดดีๆจากท่านดร.นพพรเนี่ย ท่านจะ อยากจะให้ข้อคิดกับคุณผู้ชายว่าทำอย่างไร เวลาที่มีเซ็ก จะทำให้เกิดความพอดีสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายทำไงดีคะ
ครับ ปัจจุบันหนึ่งก็มีศัพท์ใหม่เคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยก็ไม่พูดจะไปได้ยินได้ยังไงล่ะ
ก็บอก ใหญ่เยอะ
อย่าเยอะอ๋ออย่าเยอะอย่าเยอะวัยรุ่นมากเลยนะเนี่ย
ใหญ่เยอะ <laughs> ครับ วัยรุ่นนะครับ คือคำว่าใหญ่เยอะในที่นี้มันมีความหมายนะครับดร.ก้อยว่า
อือฮึ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะก็ให้มันพอดีพอดี ใช่ไหมครับก็ให้มัน
ค่ะ อืม
เดินในทางสายกลาง
อ่ะฮะ
มัชฌิมาปฏิปทานั่นเองนะครับยึดในทางสายกลางกันไว้
ค่ะ
ให้นึกถึงคุณภาพอย่านึกปริมาณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของเซ็กก็เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของเซ็กเรื่องของกามอารมณ์เนี่ย
ค่ะ
มันที่จริงมันมีคำตอบอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะฮะ
อืมอืม
โดยเฉพาะที่บอกเรียนรู้เขารู้เราเนี่ยนะโดยเฉพาะคู่สามีภรรยานั้นนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยอย่าไปคิดว่าแหมตัวเองมีพละกำลังมหาศาลนะครับโอ้ยทำ
อ่า โชว์พาวโชว์พาว
โชว์เพาไม่ได้นะครับ เราต้องนึกถึง ความสุข
ของฝ่ายตรงข้ามด้วย
ของฝ่ายตรงข้ามที่บอกแล้วนะครับ ต้องนึกถึงความสุขของฝ่ายผู้หญิง
จริงๆมันก็ซึ่งกันและกันแหละนะก้อยว่า
ก่อนเสมอ ใช่ครับ ถ้าเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าแฟนเราหรือภรรยาเราเนี่ยต้องการแค่ไหนก็เพียงพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อย่าไปดื้อดันนะครับว่าแหม มันจะต้องแสดงพละกำลังนี้
แหมคืนนึงต้องทำให้ได้หลายครั้งไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะอืม
ใช่ นี่แหละครับ มันจะทำให้มีผลเสียตามมาทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
ของอร่อยๆต้องเก็บไว้กินนานๆ ใช่ไหมครับ
มันไม่บูดง่ายนะเข้าช่องฟิสไว้ก็ได้
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมคะทุกปัญหาเนี่ยมีทางแก้ไข เพียงแต่ว่าเราอย่าท้อเราอย่าถอย แล้วเราเดินไปด้วยกัน ดร.นพพร ให้สาระความรู้ทุกครั้งแล้วเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะคุยนอกมุ้งยังอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ชมให้กำลังใจให้ความรู้สาระประโยชน์ที่เราพูดคุยกันวันนี้โทรศัพท์หาดร.ก้อยได้ที่ 097-208-8333 คืนนี้เปิดถึงเที่ยงคืนและในวันพรุ่งนี้ 6:30 น.แต่เช้านะคะเปิดรับโทรศัพท์พูดคุยกันนะคะที่สำคัญเนี่ย คุณผู้ชมคะ เหมือนดังที่ดร.ก้อยว่าความรักความเข้าใจของสามีภรรยา การให้อภัยซึ่งกันและกันการหันหน้าคุยกันเป็นสิ่งที่ดีงามบางครั้งเราอาจจะคิดว่า ชีวิตคู่นั้นมันจะต้องปรับเข้าหากันเพราะว่าเราต่างคนต่างมาต่างคนต่างมีชีวิตและถูกหล่อหลอมเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน แต่ถ้าท่านมีความรัก มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ต่อให้จะอยู่ไกลกันแค่ไหน นานๆกลับมาเจอกันที เพราะว่าบางท่านรับราชการอยู่ต่างจังหวัด ขอให้มีความรักที่มั่นคงและแน่นอน ชีวิตคู่ก็จะเดินไปอยู่บนกลีบกุหลาบ เหยียบหนามบ้าง เหยียบกลีบกุหลาบบ้าง แต่ก็ยังเดินไปได้นะคะ เอาละค่ะ สามีภรรยาอย่าปล่อยปละละเลยเรื่องชีวิตในมุ้ง โดยเฉพาะชีวิตคู่นะคะ และท่านสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage คุยนอกมุ้งนะคะ ติดต่อ Line ID กับดร.ก้อยนะคะ happyhealth35 ค่ะ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราดาวของคุณผู้ชายได้นะคะ และก็สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารNP10 ของคุณผู้หญิงได้ที่ 097-208-8333 0970288333 และ 0970788333 ได้เดี๋ยวนี้ ส่งฟรีทางไปรษณีย์วันนี้ต้องกราบขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการคุยนอกมุ้งค่ำคืนนี้อย่าลืมเติมรักให้กัน เติมเยอะๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาละค่ะหมดเวลาแล้วเราสองคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ